สะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิวรโลกัสมิงปฏิฏฐาโหนติปานินันติ อิมัสสะธัมมะปริยายัสสะอัตโทสาทายสมันเตหิ สกจังธัมโมโสตโบติณบัดนี้อาตมาจะได้แสดงธรรมีกถา พรรณนาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อจะได้เป็นเครื่องประดับสติปัญญา เพิ่มพูนความรู้ความฉลาดของพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้มาพากันบำเพ็ญกองการกุศล เพื่อที่จะปฏิบัติตนตามทำนองคลองธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นผลเป็นประโยชน์แก่ตน ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า วันนี้อาตมา มีความประสงค์ที่จะพูด หรือเทศนาเรื่อง พระเจดีย์ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน เพราะพระเจดีย์นั้นบางคนก็ยังไม่เข้าใจ ว่าอะไรคือพระเจดีย์ พระเจดีย์ในพระพุทธศาสนานี้ ท่านกล่าวไว้หลายประการ อุเทสเจดีย์คือพระพุทธรูป สถูปะเจดีย์คือองค์พระเจดีย์เป็นองค์ใหญ่องค์เล็ก บริขารของพระพุทธเจ้านั้นเรียกว่าปริขารเจดีย์ก็เป็นเจดีย์อันหนึ่ง หรือที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน สังเวชนียสถานสี่ตำบลนั้น ก็ถือว่าเป็นเจดีย์อันหนึ่ง เพราะฉะนั้นเจดีย์จึงหมายถึงที่ สักการะบูชาที่สูงสุด พวกเราท่านทั้งหลาย การสร้างพระเจดีย์ที่พวกเราพากันกระทำนั้น หมายถึงเจดีย์ที่จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระบรมสารีริกธาตุนั้น ก็คือเป็นที่สักการะบูชา แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประการหนึ่ง เราท่านทั้งหลาย การที่เรามีคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่เราได้พากันปฏิบัติอยู่นี้ จะเป็นศีลก็ดีสมาธิก็ดีปัญญาก็ดีทานก็ดีศีลก็ดีภาวนาก็ดี มีวัดวาอารามมีพระสถูปเจดีย์ หรือ มีพระสงฆ์องค์เจ้าภิกษุสามเณร มีอุบาสกมีอุบาสิกา มีวัดวาศาสนาต่างๆนั้น เกิดขึ้นมาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่เป็นพระบรมศาสดาของเราทั้งหลาย ได้ทรงบัญญัติธรรมะไว้ให้พวกเราปฏิบัติ ซึ่งพวกเราได้ปฏิบัติตกทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้ นี่คือผลงานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงสร้างบารมีของพระองค์มานั้น ถึงสี่อสงไขยแสนกัป แต่ละชาติที่พระองค์บำเพ็ญบารมีนั้นเหลือหลาย บางครั้งพระองค์ต้องเอาชีวิตเข้าไปแลก เช่นอย่างเห็นเสือหิวโหยอยู่ในเหวพระองค์ก็กระโดดตัวของพระองค์ลงไปในเหวให้เสือมันกินเสีย บางครั้งนั้น พระองค์ต้อง ให้ทานลูกให้ทานภรรยาให้ทานทรัพย์สินสมบัติถูกขับไล่ออกจากเมืองด้วยการบริจาคทานเป็นอันมาก ในเรื่องของพระเวสสันดรก็ดี ในแต่ละชาติแต่ละครั้งนั้นพระองค์ต้องได้ ทรมานตัวของพระองค์อย่างยิ่งยวดแม้แต่ในชาติสุดท้าย ที่พระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้น ก็ยังต้องมาบำเพ็ญทุกขกริยา ด้วยการอดอาหารเป็นระยะเวลาอันยาวนานถึงหกปี ร่างกายของพระองค์ก็สุบสิทธิ์เหลือแต่หนังหุ้มกระดูกทุกขเวทนามหาศาลที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นธรรมะที่ได้ถูกกลั่นกรองออกมาให้พวกเราปฏิบัติ ส่วนนั้นจะเป็นส่วนการนั่งสมาธิก็ดี ส่วนนั้นจะเป็นส่วนการจำศีลก็ดี ส่วนนั้นจะเป็นการส่วนที่จะ เมตตา คือเฉลี่ยความสุขของตนแบ่งปันแก่บุคคลผู้อื่น ด้วยการบริจาคทานก็ดี ส่วนเหล่านี้นั่นเป็นบัญญัติหรือเรียกว่าเป็นพุทธบัญญัติ พระองค์บัญญัติธรรมะต่างๆเอาไว้นั้นไม่ใช่บัญญัติเพื่อบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง แต่พระองค์บัญญัติให้แก่สัตวโลกทุกคน ให้พากันปฏิบัติแล้วจะได้ความดี ความดีนั้นเรากล่าวกันว่าเป็นบุญเรียกว่าเป็นบุญเป็นกุศล การเป็นบุญเป็นกุศลนั้น ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ เรามองไม่เห็น บุญกุศลเป็นส่วนที่เรามองเห็นทุกระยะ เมื่อเราเกิดขึ้นมาเราก็พบบุญพบกุศล เมื่อเราเกิดขึ้นมาเราก็ต้องพบบาปอกุศล บาปนั้นมันเป็นยังไงบุญมันนั้นมันเป็นยังไง บาปนั้นก็คือความทุกข์ความยากความลำบากความกระวนกระวายความเสียหายความไม่สมความปรารถนาปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สมความปรารถนาเป็นทุกข์ฆ่าตัวตายบ้างกินยาตายบ้าง ฆ่าฟันลันแทงกันตายบ้างทะเลาะวิวาทกันบ้าง อย่างนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เรียกว่าส่วนหนึ่งของบาป เมื่อเรามีความสุขมีความสบายมีความสามัคคีมีเงินมีทองมีข้าวมีของ มีร่างกายสมบูรณ์ต้องการอะไรก็ได้สมความประสงค์อันนี้ก็เรียกว่าเป็นบุญ เพราะฉะนั้นคนเรามีความแตกต่างกันเป็นอันมาก เพราะเหตุที่คนสร้างบุญมาก่อนก็มี บางคนสร้างบาปมาก่อนก็มาก เมื่อมา ถึงปัจจุบันนี้ก็แสดงถึงความแตกต่างกันให้แลเห็น ว่าบุญนั้นให้ความสุขแก่บางคนอย่างไร บาปนั้นให้ความทุกข์แก่บางคนอย่างไร เราไม่ต้องไปมองที่อื่นที่ไกลรอบตัวของเราก็จะมองเห็น ทั้งบาปและทั้งบุญเจือปนกันอยู่มากมายก่ายกอง ด้วยเหตุเช่นนี้เองพระพุทธองค์จึงได้ทรงกลั่นกรองธรรมะของพระองค์นั้น เพื่อที่จะเอาเข้ามาชโลมจิตใจของมนุษยชาติ ให้มนุษยชาติทั้งหลายนั้นมีจิตใจโอนอ่อนลงมา จากความเป็นผู้แข็งกระด้างจากความเป็นผู้มีบาปหนาปัญญาโหด หรืออะไรต่างๆนั้นให้กลับกลายมาเป็นผู้อ่อนโยนอ่อนน้อม ให้กลับกลายมาเป็นบุคคลผู้ที่ มีความ ละมุนละไมระลึกถึงคุณความดีต่างๆนี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เข้ามาชำระสะสางจิตใจของมนุษย์ที่ เอ่อเรียกว่า มีเป็นปุถุชนมีความหนาแน่นไปด้วย หนาแน่นไปด้วยอาสวะกิเลสต่างๆเหล่านั้น และธรรมะนี้เองที่จะเข้ามาค่อยกระเทาะหรือเรียกว่าค่อยแกะค่อยเกลา จิตใจของมนุษย์นั้นให้เกิดความให้เกิดบาปกรรมทั้งหลายเหล่านั้นให้มันบรรเทาเบาบางลงไปตามลำดับ เราก็มองเห็นในตัวของเราแล้วว่าเราเข้าวัดเข้าวา เราจำศีลเราภาวนา เราเข้ามาบวชเป็นพระเป็นเณร ต่างก็ได้พากันได้รับการขัดเกลา จากคำสอนของพระพุทธเจ้าจากความเหี้ยมโหด มากลับกลายเป็นคนที่มีความอ่อนละมุน เช่นเดียวกันกับพระอังคุลิมาน อังคุลิมานโจรนั้น มีมือถือดาบเรียกว่ามือเปื้อนเลือด ฆ่าฟันมนุษย์จิตใจเหี้ยมโหดอย่างทารุณโหดร้าย เห็นใครไม่ได้หั่นคอมันหมด จนกระทั่งได้ถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน อันนี้ ในที่สุด เมื่อได้ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าชโลมเข้ามาไปในจิตใจของ ท่านอังคุลิมานแล้วท่านอังคุลิมานก็กลับกลายเป็นจิตใจที่อ่อนน้อมและละมุนละไม มีความเมตตาเป็นที่ตั้งและมีจิตใจเผื่อแผ่อารี มีจิตใจที่จะแสดงธรรมและมีจิตใจที่จะช่วยงานพระพุทธศาสนาเผยแพร่ธรรมะ เรียกว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธศาสนานี้ จึงเรียกว่าเป็นธรรมะที่มีความสูง มีความละเอียดมีความดีใครปฏิบัติแล้วผลนั้นไม่ได้ไปไหน กลับคืนมาหาใจของเราทุกๆกระเบียดนิ้ว เพราะฉะนั้นการที่ จิตใจของเราบางครั้งที่จะต้องถูกห่อหุ้มไปด้วยกิเลส แล้วแหละเป็นผู้มีโทโสโมโห แล้วมีความอาฆาตพยาบาทมีความน้อยอกน้อยใจสารพัด หรือเรียกว่าความอิจฉาต่างๆมันเกิดขึ้น ภายในจิตใจเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้จะต้องถูกบันหรือเรียกว่าถูกทำลายไปด้วยคำสอนของพระพุทธเจ้า เรียกว่าชำระไปถึงแม้มันไม่หมดมันก็ค่อยลบลงไปเรื่อยๆไป ถ้าลบลงไปเรื่อยๆไปแล้วนี่ จิตใจของเราก็จะกลับกลายเป็นผู้บริสุทธิ์เรียกว่าบริสุทธิ์ขึ้นมาอย่างที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ เราได้อย่างที่ได้ยกตัวอย่างท่านพระอังคุลิมานโจร ถึงแม้ว่าจะเป็นโจร ฆ่าคนนับไม่ถ้วนแล้ว ก็ยัง ได้มารับคำสอนจนกระทั่งจิตนั้น เกิดความผ่องใสบริสุทธิ์ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นไม่มีกิเลสก้อนใดที่ธรรมะของพระพุทธศาสนาที่จะกำจัดไม่ได้ ไม่ว่ามันจะก้อนใหญ่ไม่ว่ามันจะก้อนเล็ก ไม่ว่าจะเป็นความใหญ่ของกิเลสเพียงใด ไม่ว่ามันจะดำมืดของกิเลสแค่ไหน ธรรมของพระพุทธเจ้านั้นกำจัดได้หมด ให้มีก้อนมีแค่ไหนก็ตาม ชั่วแต่ว่าเราจะกำจัดมันหรือไม่เท่านั้น ถ้าเราจะกำจัดมันแล้วเราจะต้องกำจัดมันได้ ผู้ที่จะกำจัดมันนั้นก็คือตัวเรา ตัวเรานั้นแม้จะมีอายุน้อยก็กำจัดได้ อายุกลางคนก็กำจัดได้ อายุแก่ก็กำจัดได้ คือสามารถกำจัดได้ ทำไมเราจะต้องกำจัดมันกิเลส เพราะว่ากิเลสเหล่านี้มันเป็นตัวมาร ตัวมารจริงๆจะทำความดีแต่ละครั้งมันยังตาม ตามล้างตามผลาญอยู่ในบ้านยังไม่พอยังตามล้างตามผลาญอยู่ในวัดอีกด้วย จำเพาะตัวพวกกิเลสเพราะฉะนั้นตัวพวกกิเลสนี่ มันเหลือหลาย อย่างผู้ที่เข้ามาบวชแล้วในพระพุทธศาสนาโกนผมโกนคิ้วนุ่งเหลืองห่มเหลืองมันก็ยังตามล้างตามผลาญอยู่ไม่รู้จักหยุดจักหย่อนเรียกว่าตามเคี่ยวเข็นเข็นฆ่าเพราะอะไรเพราะว่ามันอยู่ในใจมันไม่ใช่อยู่ที่ไหน กิเลสมันตามไปอยู่เรื่อย คุณจะเป็นอะไรเป็นใครที่ไหน คุณก็จะต้องมีกิเลสอยู่ที่นั่นคืออยู่ในใจน่ะ เพราะฉะนั้นดำน้ำลงไปเหาะขึ้นไปบนอากาศหนีไปเมืองนอกเมืองไทยหรือมือหนีไปเมืองไหนก็ตาม มันก็ตามไปจนได้เพราะมันอยู่ที่ตัวของเรามันไม่ใช่อยู่ที่อื่น มันจึงหนีไม่พ้นในการที่มันจะต่อตามจองล้างจองผลาญ เพราะฉะนั้น มีอยู่อย่างเดียวก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้ากำจัด เรียกว่าทำลาย การทำลายด้วยการให้ทานการทำลายด้วยการรักษาศีล การทำลายด้วยการนั่งสมาธิภาวนา อย่างที่เราพากันกระทำอยู่ในขณะนี้และปัจจุบัน หมายความถึงว่าเรากำลังทำลายกิเลส อย่าได้ไปเข้าใจเป็นอย่างอื่นเรากำลังทำลายกิเลส เราจึง ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสเกิด ความสบายอกสบายใจเกิดความดีสิ่งเหล่านี้ท่านทั้งหลาย เราพากันเห็นหน้ากันอยู่เดี๋ยวนี้ มันก็เท่ากันกับว่าเรา มีความฝันอยู่อันหนึ่งว่าเราฝันว่าเราพากันเห็นหน้ากันและกัน ในที่สุดความฝันเหล่านี้มันก็หมดเพราะชีวิตมันหมดไป เมื่อชีวิตมันหมดไปแล้วมันก็เหลือแต่ มโนภาพหรือเรียกว่าคิดไปว่าคนนั้นทำอย่างนั้นคนนี้ทำอย่างนี้เพราะฉะนั้นชีวิตอันนี้มันก็เหมือนความฝัน แต่ว่าความฝันนั้นมันมีสิ่งประจักษ์อย่างสำคัญอยู่อันหนึ่งก็คือใจของเรานี่ ใจของเราอันนี้เองที่มันเป็นปกติหรือเรียกว่าเป็นอมตะธาตุ มันไม่ตายกับเขาใจอันนี้มันไม่ไม่มีการตายกับใคร ไปนรกก็ได้ไปสวรรค์ก็ได้มาเป็นมนุษย์อีกก็ได้ไป เกิดเป็นพรหมก็ได้ไปถึงพระนิพพานก็ได้ใจนี่แหละ ด้วยเหตุอย่างนี้แหละเราท่านทั้งหลายเมื่อเราพากันเห็นกันเห็นหน้ากันอยู่หลัดๆแล้วมาตัดช่องน้อยหนีทิ้งข้างหลังนั่งโศกีมิได้มีวันกลับมาน้อยหรือมัจจุราชช่างกริ้วกราดกระไรหนาอำมหิตปลิดชีวาให้ขาดวับดับกระเด็นล่วงไปกี่วันมีโอ้ซากผีเน่าพองเหม็น เนื้ออุ่นกลับมาเย็นย่อมไม่เป็นเหมือนเช่นเคย เขามัดลัดออกแน่นไม่โกรธแค้นนอนนิ่งเฉย ใส่ลงไม่ขัดเลยแล้วแต่ทำตามชอบใจ เมื่อร่างกายของเราปราศจากจิตใจแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ คนที่มีความสวยงามสุดแสนที่จะสวย แต่ในที่สุดเมื่อร่างกายนี้ คือใจออกจากร่างกายตายไปแล้วความสวยก็หายไปเหลือแต่ความเน่าเปื่อย เหมือนกับพระองค์หนึ่งที่ไปเกิดหลงรักนางสิริมาที่สวยที่สุดในชมพูทวีปสมัยนั้น ก็ไม่กินไม่นอนต่อมาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนางสิริมาก็ตายพระพุทธเจ้าก็สั่งอายัดศพ ว่าศพนี้ เอาไว้เจ็ดวันซะก่อนยังไม่ให้ใครเอาไปไหน ให้พระเจ้าพิมพิสารอายัดศพนางสิริมา พอถึงเจ็ดวันแล้วนางสิริมานั้น เป็นเขาเรียกว่าหญิงงามเมือง หากว่าใครจะไป นอนร่วมด้วย คืนหนึ่งคืนหนึ่งต้องคิดคืนละ สี่แสนกหาปณะ สี่แสนกหาปณะก็เรียกว่าล้านสองแสน แต่เมื่อเวลา ถึงเจ็ดวันแล้วพระพุทธเจ้าก็ประกาศให้คนทั้งหลายว่าใครอยากจะได้นางสิริมาบ้าง เอาเถอะไม่เอาถึงไม่เอาถึงสี่แสนหรอกเอาแค่แสนเดียวไม่มี ใครเอาเอาแค่หมื่นเดียวไม่มีใครเอาเอาแค่พันเดียวไม่มีใครเอา อย่างนั้นเอาแค่ร้อยเดียวไม่มีใครเอาอย่างนั้นเอาแค่บาทเดียวไม่มีใครเอา อย่างนั้นเอาแค่สตังค์เดียว ไม่มีใครเอาในขณะนั้นพระที่ไปหลงรักนางสิริมาอยู่นั่น ก็ นั่งอยู่ที่นั่นด้วยก็เลยตกใจปะโถเอ๋ยเราเนี่ยไปหลงรักซากอศพแท้ๆเจ็ดวันแล้วจะมีอะไรเหลือแมงวันตอมเหนาเน่าเหม็นเข้าใกล้ก็ไม่ได้ พระนั่นก็เลยกลับไปนั่งสมาธิภาวนา แล้วก็ทำจิตให้สงบบำเพ็ญวิปัสสนาได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ไป เพราะฉะนั้นคนเราที่เกิดขึ้นมานั้นที่สุดถึงที่สุดตาย เมื่อเป็นเช่นนั้นความดีที่เราทำนี้เท่านั้น ที่จะเป็นหลักประกัน คือเป็นหลักประกันให้ ชีวิตคือตัวของเราหรือจิตใจของเรานี้ ไปสู่สถานที่ให้มีความสุขสบายก่อนแต่ที่เราจะถึงซึ่งพระนิพพาน พระเจดีย์วัดธรรมมงคลนั้น มีธรรมะโดยรอบของพระเจดีย์ ด้านทิศเหนือนั้นได้เขียนไว้ว่า อิจฉาโลภะสมาปโนกิงสมโนภวิสติ ผู้ที่มีความอิจฉามีความโลภจะเป็นพระได้อย่างไร ทางด้านทิศตะวันออกนั้นเขียนว่าวิริเยนะดุขมัจเจติบุคคลผู้ที่จะล่วงทุกข์ได้ก็เพราะความเพียร ทิศใต้นั้นเขียนไว้ว่าสจิตตะปริโยทปนังเอตังพุทธานาสาสนัง บุคคลผู้ที่มาทำจิตใจให้ผ่องแผ้วชื่อว่าทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ส่วนด้านตะวันตกที่เราเข้าทุกวันทุกวันนั้นเขียนไว้ว่าพระวิริยะมงคลมหาเจดีย์ พระก็คือผู้ประเสริฐวิริยะก็คือความเพียร มงคลก็คือก็คือความเป็นสิริมงคล มหาก็คือใหญ่เจดีย์ก็คือเจดีย์ จึงได้ชื่อว่าพระวิริยะมงคลมหาเจดีย์ ศรีรัตนโกสินทร์ก็คือในสมัยรัตนโกสินทร์นี้ ด้านทิศตะวัน ตกที่เราพากันมองเห็นนั้น ก็คือพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรให้แก่ท่านปัญจวัคคีย์ฟัง ที่มี ที่มี อยู่ข้างหลังของพระพุทธรูปของพระพุทธเจ้านั้นก็คือจักรวาล จักรวาลทั้งหมดแสนโกฏจักรวาลมารวมอยู่ที่หลังพระพุทธเจ้านั้น มีเส้นสองเส้นครอบ ครอบจักรวาลนั้นก็คือรัศมีของพระพุทธเจ้าแสดงว่า รัศมีของพระพุทธเจ้านั้นครอบหมดทั้งแสนโกฏจักรวาล แล้วก็ยังมีพระพรหมมานั่งฟังเทวดามานั่งฟังมนุษย์มาฟัง ถ้ามนุษย์พวกใดได้ฟังพวกนั้นก็ไม่ต้องถูกพันธนาการ แต่พวกไหนไม่ได้ฟังก็ถูกพันธนาการมือห้อยตรงเตงอยู่มองเห็นถ้าใครไม่เห็นก็ไปดูได้ ชั้นต่ำลงมานั้นคืออุบาสกกับอุบาสิกา คือด้านทางขวานั้นเป็นภิกษุเป็นภิกษุณี และ ด้านล่างลงมานั้นคืออุบาสกอุบาสิกา อุบาสกจะอยู่ทางด้านขวามืออุบาสิกาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ และ อุบาสกอุบาสิกานั้นก็อยู่บนเรือเรือนั้นก็มีตา ตานั้นคือปัญญาผู้ที่จะมาเป็นอุบาสกอุบาสิกามาเป็นพุทธศาสนิกชนนั้น ต้องเป็นผู้มีตาคือดวงปัญญาถ้าไม่มีดวงปัญญาแล้วเข้ามาเป็นพุทธศาสนิกชนไม่ได้ ต่ำลงไปจากนั้นคือคือดอกบัวสี่เหล่า ดอกบัวสี่เหล่าก็เหล่าที่หนึ่งก็คือเป็นภักษาแห่งปลาและเต่าพวกเหล่านั้นเรียกว่าอยู่ต่ำสุดไม่สามารถที่จะฟังคำสอนพระพุทธเจ้าได้ไม่สามารถจะปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าได้ และอยู่ในกลางน้ำนั่นก็เปรียบเหมือนกันกับคนที่มีอุปนิสัยพอปานกลางเหมือนอย่างพวกเราเราท่านท่าน พากันทำบุญทำทานการกุศลสวดมนต์ภาวนาไปไม่ช้าก็จะสำเร็จเหมือนกัน ดอกบัวที่อยู่เสมอน้ำนั่นก็เปรียบเหมือนกันกับผู้ที่มีอินทรีย์แก่กล้าแล้วออกบวชธุดงค์กรรมฐานปฏิบัติไปหรือว่าเป็นฆราวาสก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอันนี้ก็ใกล้จะบาน ดอกบัวที่สูงสุดนั้นคือบานแล้วได้สำเร็จไปแล้วท่านเหล่านั้นเป็นพระอรหันต์อรหันต์อย่างนี้เรียกว่าดอกบัวสีเหล่า ในข้างขวามือนั้นก็จะมีสัตว์นรกคนหรือซ้ายมือขวามือก็มีสัตว์นรก ที่ทำบาปทำกรรมก็ต้องไปตกนรกแล้วในตรงกลางนั้นจะมีทางสามสาย สายที่หนึ่งก็คือ มันตึงเกินไปขาดซะแล้วสายที่สามก็คือหย่อนเกินไปมันก็เฉสายพอดีพอดีคือสายกลางเพราะฉะนั้นธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าแสดงคือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั้นจึงได้แสดงอริยสัจสี่นั้นเป็นเป็นต้นเหตุ เมื่อแสดงอริยสัจสี่เป็นต้นเหตุแล้วก็ถือว่าพระองค์แสดงสายกลางทำให้ท่านปัญจวัคคีย์ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์อรหันต์แม้เราพวกเราทั้งหลายพากันปฏิบัติมาก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์อรหันต์ เป็นลำดับลำดับมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ส่วนด้านตะวันออกนั้นก็พระพุทธเจ้าตรัสรู้ผจญมาร มารข้างหนึ่งนั้นก็เรียกว่าถือหอกถือดาบไล่แทงพระพุทธเจ้าแต่อีกข้างหนึ่งนั้นหอกดาบก็กลายเป็นดอกบัวบูชาพระพุทธเจ้าเพราะเหตุใด เพราะเหตุว่าพระพุทธเจ้าได้บำเพ็ญบารมีทั้งสิบทัศมีทานะบารมีศีลบารมีจนกระทั่งถึงอุเบกขาบารมีรวมสิบ ก็มีรูปภาพสิบรูปภาพด้วยกันเรียกว่าบารมีสิบทัศจิตใจของพระองค์จึงเปรียบเหมือนกับแผ่นดินเหมือนกับธรณีคือธรณีก็เป็นนางธรณีรีดมวยผมอยู่ ท่วมพวกมารตายหมดเรียกว่าจิตใจของพระองค์ก็เป็นธรณีคือเป็นประดุจแผ่นดิน เพราะฉะนั้นเจดีย์นี้จึงเป็นเจดีย์ที่ มี เป็นธรรมะ ความสูงของเจดีย์ก็เก้าสี่เก้าสี่เจ็ดแปด เก้าสิบสี่จุดเจ็ดแปด เก้าก็คือนวโรกุตตรธรรมเก้าก็ได้แก่มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งก็เป็นเก้าอริยสัจสี่ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เจ็ดก็คือโพชฌงค์เจ็ดแปดก็คือมรรคแปดถ้าเจดีย์สูงความสูงเจดีย์ก็เป็นธรรมะ รอบเจดีย์ก็เป็นธรรมะภายในเจดีย์ก็เป็นธรรมะใครอยากจะเข้าไปปฏิบัติในเจดีย์ก็ เป็นธรรมะใครอยากจะไหว้ พระพุทธเจ้า ก็มีรอบพระเจดีย์เรียกว่าเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ เพราะฉะนั้นพระมหาเจดีย์ที่พวกเราอุตส่าห์พากันสร้างมาด้วยความเหนื่อยยากลำบาก ท่านทั้งหลายก็ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันมาตั้งแต่ต้นจนบัดนี้องค์พระเจดีย์ก็ยังเหลืออีกเปอร์เซ็นต์เดียวก็จะจบแล้ว ยังเหลืออีกเปอร์เซ็นต์เดียวก็จะ สำเร็จแล้วท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นการสร้างสิ่งต่างๆที่เป็นผลเป็นประโยชน์ในพระพุทธศาสนา จึงเป็นสิ่งที่สมควรแก่พุทธบริษัทจะพึงกระทำปุญญานิปรโรกสมิง ก็ติดถาหวนติปานินางบุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกนี้และโลกหน้า เทศนาวสานเนอวสานการเป็นที่จบลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ขออวยพรในท่านทั้งหลายจงประสบด้วยอายุวนะ สุขภละอโรคยะปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคล ชนมาสุขทุกประการจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายสมดังในที่ได้แสดงมาเอวังก็มีด้วยประการฉนี ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเม วะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณิโช ทิระโสยถาสัพพีติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง